สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาในลุคนี้ค่ะ natural look เป็นลุคที่ใสๆดูโชว์สุขภาพผิวนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างประโคมเครื่องสำอางหนาหนักลงบนใบหน้านะคะทำให้เครื่องสำอางเหล่านั้นนะคะ อุดตันบนผิวหน้านะคะ ก่อให้เกิดสิว อุดตันสิวอักเสบมากมายตามมารวมถึงทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำด้วยนะ คะ
This was all you,
สิ่งที่สำคัญ ที่สุดและเป็นจุดเริ่ม
none of it me.
ต้นของการบำรุงรักษาผิวนะคะก็คือการ
You put your hands on my body and told me.
ทำความสะอาดใบหน้าค่ะ วันนี้จะมาแต่งลุคนี้ให้ได้ชมกันนะคะ รวมถึงสาธิตวิธี การล้างหน้าให้สะอาดหมดจด
Told me you were ready for the big
นะคะปราศจากสิ่งอุดตัน แล้วก็
big jump.
แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ออยกำลังใช้อยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
I'll be the last one, everlasting you and me.
ไปชมวิธีการแต่งลุคนี้กันเลยค่ะ
Yeah, that was what you told me. I'm giving you up, I've forgiven it all. You set me free. Send my love to your new lover. Treat him better. We've gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more. Send my love to your new lover. Treat him better. We've gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more. We both know we ain't kids no more. I was too strong, you were trembling, you couldn't handle the hot heat rising. So baby, I'm still rising. I was running, but you were walking, you couldn't keep up, you were falling down. Oh, down, there's only one way down. I'm giving you up, I've forgiven it all. You set me free. Send my love to your new lover. Treat him better. We've gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more. Send my love to your new lover. Treat him better. We've gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more. Rock for a minute, hey. Come on, come on, rock for a minute, hey. <laughs> We both know we ain't kids no more.
This was all you, none of it me. You put your hands on my body and told me. You told me you were ready for the big one, for the big jump. I'll be the last one, everlasting you and me.
เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคใสๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะแต่งหน้าหนาหนักอย่างที่บอกนะคะ พอแต่งหน้าหนาๆนะคะ เครื่องสำอางก็เข้าไปอุดตันรูขุมขนนะคะทำให้ผิวเกิดปัญหาเป็นทั้งสิวอุดตัน สิวอักเสบ แล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำนะคะ เมื่อใบหน้าเกิดปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะ เราก็ต้องมาแก้ที่ต้นเหตุค่ะ นั่นก็คือการล้างหน้าให้สะอาดหมดจดค่ะมี Product ที่เราใช้อยู่ตอนนี้อยากแนะนำนะคะใช้อยู่ 2 ตัวนี้เลยค่ะ Derma Bio Cleanser นะคะ แล้วก็ Derma Concentrate Foam ค่ะ 2 ตัวนี้ใช้เพียงแค่ 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือเช็ดพอกแล้วก็ล้างออกค่ะ หมดกังวลเรื่องสิว แล้วก็สามารถแต่งหน้าจัดเต็มได้ทุกๆวันเลยค่ะ
We both know we ain't kids no more. I was too strong, you were trembling, you couldn't handle.
มาสู่ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้ากันเลยนะคะ
So baby, I'm so
ใช้ Bioderma Cleanser นะคะ เป็น Remove Lotion All in One ค่ะ หยดลงไปในสำลีได้เลย ตัวนี้เป็น Cleanser สูตรน้ำประจุลบนะคะ ที่สามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึกกว่า Cleanser สูตรน้ำทั่วไปค่ะ เพราะว่าสูตรน้ำประจุลบนะคะ จะเป็นโมเลกุลขนาดเล็กค่ะ ที่ช่วยเข้าไปแทรกซึมฆ่าเชื้อโรคได้อย่างลึกล้ำถึงชั้นรูขุมขนนะคะ ที่สำคัญเช็ดเครื่องสำอางออกได้ง่ายมากค่ะ ไม่ต้องรอออกแรงกดถูนวดนะคะ ค่ะไม่มีความรู้สึกแสบร้อนหรือคลายเคืองเลยค่ะ คนที่มีผิวหน้าบอบบางนะคะ เหมาะมากๆค่ะ ใช้ได้สำหรับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พอกด้วย Derma Concentrate Foam นะคะ ตัวนี้นะคะทำมาจากโคลนทะเลสาบเดดซีค่ะ ที่มีแร่ธาตุผสมอยู่ถึง 29 ชนิดค่ะ เช่นผงถ่านชาโคที่มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ ช่วยดูดซับสารพิษและก็สิ่งสกปรกออกจากใบหน้าค่ะ พอกแบบนี้ทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกถูให้เกิดฟองค่ะ ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกได้ทันทีเลยว่าหน้าสะอาดมากๆ แต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้าแห้งตึงหรือว่ารู้สึกว่าเอียดนะคะ หน้าใบหน้ายังมีความชุ่มชื่นอยู่ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Derma นะคะ มีวางจำหน่ายที่วัตสัน ท็อป เทสโก้โลตัสแล้วก็ร้านบิวตี้ชั้นนำทั่วไปนะคะ รวมถึงในเว็บไซต์ dermaliskincare.com ด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Everlasting you.